แบล็กกี้มาดูรูปวาดที่น้องๆ เอฟ ซี เขาส่งมาให้พี่อ้อมทาง Facebook สิ นี่รูปแรกนะส่งมาจากน้องโฟรสนะ นี่มีรูปพี่อ้อมนะกำลังยืนถือแบล็กกี้อยู่ในมือด้วยนะ น่ารักไหมล่ะ อ๋อหอน่ารักมากๆเลยค่ะนะคะเนี่ย ว้าว นี่อีกรูปนะเนี่ยส่งมาจากน้องนิมเฟีย Channel นะคะ ว้าว มีน้องเฟียอยู่ด้วย นี่มีเจ้าแบล็กกี้กับเจ้าไว้อยู่ด้วยนะ แล้วก็รูปสุดท้าย ส่งมาจากน้องใบตองนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆที่ส่งรูปวาดมาให้พี่อ้อมนะคะ แบล็กกี้ดูนี่สิ บิลค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้แพงขึ้นนะเนี่ย อันน่าสิฮะเหมียว ก็พี่อ้อมเล่นเปิดไฟตลอดทั้งวันเลยนะคะเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะฮะเหมียว พี่อ้อมว่าพี่อ้อมจะออกไปหางานทำที่อื่นนะดีไหมอ่ะ แน่ๆวันนี้ฉันอยากจะเปลี่ยนสีรถอ่ะเป็นสีม่วงอ่ะ สีม่วงอ่ะมีเปล่าอ่ะ อ๋อ สีม่วงมีครับ รอสักครู่นะครับอ๋อหอย ลูกค้าเต็มร้านเลย ทำผมไม่ทันแล้วเรา ไม่นะ สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Am Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า Welcome to Bloxburg กันนะคะ เอาละค่ะ เกมนี้นะคะก็เป็น part ที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะเล่นนะคะ เราก็จะมาประกอบอาชีพใหม่กันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะเข้าไปทำงานกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย let's go ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะคะ เราก็จะออกไปทำงานกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทำอาหารเช้ากินกันก่อนนะคะ อ่ะพี่อ้อมจะทำทาโก้นะคะ ว้าวพี่อ้อมฮะแบล็กกี้ชอบกินทาโก้นะคะ เหมียว ดีเลยแบล็กกี้ เดี๋ยวเรามาแบ่งกันกินนะ นี่เลยทาโก้ หอมจังเลยอะแบล็กกี้ นี่เป็นอาหารเช้าของเรานะ เอาล่ะ อ่ายังไม่พอ นี่จัดหนักเลย ทำพิซซ่าด้วย นี่ที่นวดคลึงแป้งก่อนนะคะ อ่า ซอสมะเขือเทศ ใส่ชีสนะคะ แล้วก็เปปเปโรนี่นะคะ อ่า แล้วเราก็เข้าเตาอบค่ะ โอ้โห พี่อ้อมฮะ สุดยอดเลยนะคะเนี่ย ใช่ละแบล็กกี้ หอมไหม อ่า หอมมากๆเลยครับเหมียว อ่า เดี๋ยวเรามาแบ่งกันกินนะ นี่ พิซซ่า โอ้โหย อ่า ใช่ น่ากินจังเลย จะกินแล้วนะคะ โอ้ ยำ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 อร่อยจริงเลยแบล็กกี้ อ่า ทาโก้ลองชิมหน่อยนะ ยำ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 โอ้อร่อยจังเลยเนาะแบล็กกี้เนาะ อร่อยจริงๆด้วยนะคะเหมียว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็รีบออกไปทำงานกันดีกว่าค่ะ ใส่แล้วใส่แล้ว ต้องรีบไปทำงานแล้วนะเรา วันนี้เราจะทำอาชีพอะไรดีนะแบล็กกี้ อ่ แบล็กกี้ขอเสนอนะคะ เป็นช่างทำผมดีไหมฮะ อืม เป็นความคิดที่ดีนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสตาร์ททำงานกันดีกว่าค่ะ ที่ร้านทำผมกันนะคะ โอ้ว้าว โอ้ย Stylist Hair Studio โอ้โห เจ๋งเป้งไปเลยอ่ะ กิฟเก๋บูเรก้ามากๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ลูกค้าเต็มร้านเลย อ๋อ ช่วยทำผมให้ผมหน่อยนะครับ ผมอยากทำสีผมเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เป็นทรง hand braid นะครับ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เป็นทรงผมยาวคาดผมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ คนนี้นะคะ เขาก็จะให้เราทำเป็นผมยาวคาดผมนะคะ แล้วก็ทำเป็นสีฟ้าค่ะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า เร็วๆนะคะ ดิฉันมีนัดกับแฟนค่ะ ดิฉันจะไปงาน gala dinner นะคะ โอ้โหย <laughs> เจ๊คนเมื่อกี้นี่มั่นหน้ามากนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ คนนี้ โอ้ ช่วยทำผมให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะรีบไปทำงานครับ อ่ะเฮ้ย <laughs> ทรงไซส์เว็บ โอ้โห มีจะงอยอยู่ข้างหน้าแพรมๆนะคะ ทำสีผมเป็นสีชมพูนะ อ้าวสวัสดีจ้า มาช่วยกันทำผมให้ลูกค้ากันนะจ๊ะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า จะทำผมทรงสีน้ำตาลเหรอคะ โอ้ ทำสีน้ำตาลไฮไลท์ปิดผมหงอกเหรอคะ โอ้ ได้เลยค่ะ ผมหงอกใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ ทรงคูลี่นะคะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า อ่า คุณลูกค้าคนนี้นะคะ จะให้ทำผมนะคะ เป็นสีชมพู อ่า ได้เลยค่ะคุณลูกค้า อ้อหอย สีสันผมนี่เจ็บจี๊ดมากเลยนะเนี่ย โอ้ ช่วยทำทรงผมให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะไปออกเดทเป็นครั้งแรกนะครับ ช่วยทำผมทรงเคอรี่ให้ผมหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า ทำเป็นทรงผมหยิกหย่อยนะคะ ปกปิดผมงอกนะคะ โอเคได้เลยค่ะ จัดให้นะคะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า เรียบร้อยแล้วค่ะ โอกาสหน้าเชิญใช้บริการใหม่นะคะ อ๋อ คนนี้นะคะให้ทำทรงผมนะคะ ทรงหยิกหย่อยสีแดงนะคะ อ่า หยิกหย่อยพอไหมฮะ <laughs> ทรงผมหยิกหย่อย อ่ะ โอ้โห มั่นหน้ามากเลยค่ะ <laughs> โอ้ย เหนื่อยจังเลยอะวันนี้เป็นช่างทำผมอะโอ้ ได้เงินมาตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะแบล็กกี้ เดี๋ยวเย็นเนี้ยพี่อ้อมพาไปเลี้ยงหมูกระทะแถวหน้าปากซอยบ้านนะ ยิปปี้ ดีใจจังเลยค่ะเนี่ย แต่ได้กินหมูกระทะแล้ว เหมียว ว้าว แบล็กกี้ ดูสิ ระหว่างทางเราเจออะไร ไนท์คลับหรอ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปสำรวจหน่อยนะ ว่าในไนท์คลับอ่ะมันมีอะไรอ๋อเฮ้ย <laughs> เสียงเพลงลิขสิทธิ์ล้วนๆ <laughs> ว้าว เรามา dance กันหน่อยไหม ตึงตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึง โอ้โอ้ปากกำน้ำสไตล์โอ้โอ้โอ้กักกำน้ำสไตล์ โอ้ยสุดยอดเลยไหนดูซิว่ามี drink อะไรให้เราดื่มมานะคะ เครื่องดื่มอ่าเครื่องดื่มน้ำองุ่นค่ะ โอ้โหยอ่า สดชื่นจังเลยอ่ะ อ๋อแบล็กกี้ไอ้ไนท์คลับนี่ก็คือดึกดึกดื่นๆไม่ดีนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่าเนาะ อ่าไม่ทันแล้วค่ะพี่อ้อม เราต้องรีบไปทำงานกันต่อนะคะเนี่ย ควงกะกันเลยนะคะ ว้าว จริงเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ ขอเลือกอาชีพก่อน ถ้างั้นเราไปเป็นพนักงานร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ดีไหมแบล็กกี้ ว้าวฮู้ไปลองดูกันเลยฮะโอ้เฮ้ย ดูชุดดิ <laughs> ท่าทางจะเป็นช่างเถอะนะคะเนี่ย <laughs> โอ้ สวัสดีค่ะอ้ายช่วยพ่นรถให้เป็นสีดำหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะ เอาสีดำนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะพ่นสีดำใส่รถนะคะ ฟืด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 อ่า โอ้โห <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ดำเมี่ยมทั้งคันเลยนะคะเนี่ย โอ้โหลูกคุณลูกค้าเป็นหรือเปล่าคะ เออพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อไม่เป็นไรครับ เมื่อคืนผมหนักไปหน่อยครับ อ่า คนนี้ให้ทำอะไรคะอู้ พ่นสีรถนะคะ ให้เป็นสีแดงค่ะ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า ช่วยรีบๆหน่อยนะครับ ผมมีนัดกับแฟนครับ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เรียบร้อยนะคะ โอ้โห <laughs> เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรครับ ผมรีบไปหน่อยครับ อ่า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า อ๋อ จะให้พ่นสีเป็นสีดำเหรอคะ ได้ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวจะพ่นสีรถให้นะคะ ฟืดฟืดฟืดอ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้า อ่า ดีแล้วล่ะ ฉันจะรีบไปทำงาน โอ้เฮ้ย โอ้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 ยฉันสายแล้ว ฉันสายแล้ว นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อการขับเคลื่อนที่ดีนะคะ ต้องใช้น้ำมันพืชตาองุ่นค่ะ <laughs> โอ้ยฉันได้ยินนะพูดอะไรอ่ะ ขอโทษครับ พูดเล่นครับ ว้าว คนนี้นะคะจะให้เราพ่นรถเป็นสีแดงค่ะฮะช่วยหน่อยนะคะ ได้เลยค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ ฟืดฟืดฟืดฮะเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้า อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย เฮือก <laughs> อ๋อไงเงิบเลยค่ะ ลูกค้านี่ก็คือรีบกันมากเลยนะคะเนี่ย อ่า คนนี้บอกว่าให้เปลี่ยนล้อใหม่นะคะ อ่า นวัตกรรมใหม่ <laughs> เราจะเปลี่ยนล้อเกวียนให้ลูกค้า นี่ <laughs> ไอ้ฉันได้ยินนะว่าทำอะไรอ่ะ ขอโทษครับ ล้อเล่นครับ <laughs> อ๋อ ตอนนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าใหม่นะคะ รอรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ เพือก <laughs> โอ้โอ้โอ้ยโทษที ฉันลื่นนะ ฉันลื่น อ๋อ คนนี้ก็จะให้เปลี่ยนล้อนะคะ ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ อ่า มาแล้วค่ะ ล้อใหม่ๆค่ะ <laughs> อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวไปเอามาเปลี่ยนให้นะคะ อืม โอ้ย แข็งแกร่งจริงๆผู้หญิงคนนี้ โอ้โห ดูท่าทางว่าเราจะเหน็ดเหนื่อยมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องหาเวลาไปพักผ่อนนะคะ โอ้ อ่า ช่วยเปลี่ยนล้อให้ผมหน่อยนะครับ ได้เลยค่ะคุณลูกค้า โอ้ย เมื่อยจังเลยเนี่ยแบล็กกี้ ล้อก็หนักเนี่ย ให้พี่อ้อมสู้ๆนะคะ ได้เลยแบล็กกี้ พี่อ้อมจะสู้ตายเลยนะเนี่ย เพื่อเงินโอทีของเราสองคน อ่า เปลี่ยนเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้า โอ้ย ยอดเยี่ยมมากเฮือก <laughs> โอ้ย เสียหลัก เสียหลัก ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> อ้าย เหนื่อยจังเลยแบล็กกี้ ดูดิ ทำงานตัวเหม็นไปหมดเลยอะ เดี๋ยวเราต้องอะกลับไปอาบน้ำนะ ได้ โอ้โห ได้เงินมาสามร้อยห้าสิบหกบาท ก็โอเค รับได้ รับได้ เกินแรงงานขั้นต่ำ อ๋อ เฮ้ย พี่อ้ามฮะ ตัวเหม็นมากๆเลยฮะ นะคะเนี่ย อุ้ย ใช่แล้วแบล็กกี้ ดูดิ เน่าแล้วอะ ท่าทางพี่อ้อมใกล้จะเน่าแล้วนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเรานะคะ จะต้องซื้อฝักบัวแล้วค่ะ อ่า มาอาบน้ำกันนะคะ เอ๊ะ จะเอารุ่นไหนดีนะ ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่แค่ สามพัน กว่าบาทเองนะเนี่ย อะ เอาตู้อาบน้ำอันนี้แล้วกัน มันมีฝักบัวด้วย อ่า เดี๋ยวเราจัดเลยนะคะ จัดที่อาบน้ำใหม่ของเรานะคะ ห้องอาบน้ำใหม่ของเรา อ่า ชักโครกวางตรงนู้น แล้วก็ตู้อาบน้ำนี่หันหน้ามาทางนี้ อ่า เรียบร้อย ไปเลยแบล็กกี้ พร้อมไหม พร้อมนะฮะ โอ้โห เหม็นมาก กลิ่นใช้ได้เลย กลิ่นจักแร้พี่ออมนี่รุนแรงจริงๆเลย <laughs> เอาละแบล็กกี้ ไปอาบน้ำกัน อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็จะอาบน้ำแล้วนะคะ โอ้ย สดชื่น ชำระร่างกายให้สะอาดนะคะ โอ้โหย <laughs> แมลงวันหรือเห็บเนี่ย <laughs> ว้า สดชื่นจังเลย โอ้ย สระผมด้วย อือหือ อาบน้ำเป็นแอนิเมชันเลยนะเนี่ย เอาละ อาบน้ำเสร็จก็มาแปรงฟันกันนะแบล็กกี้ อ่า แปรงฟันให้ขาวสะอาดนะ นี่เป็นอนามัยที่ดีของช่องปากนะจ๊ะแบล็กกี้ <laughs> ว้า นี่แปรงฟันแปรงฟัน เรียบร้อยแล้ว อ้าย เหนื่อยจังเลย แต่ว่าก็ต้องออกไปทำงานอีกนะเนี่ย เฮ้ย แล้วตอนนี้เราจะทำอาชีพอะไรดีล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดก่อน ติ๊กตัก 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 อ่า นี่ไง อาชีพ จัดสต็อกสินค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอ่าไปกันเลยแบล็กกี้ และตอนนี้นะคะเราก็มาเป็นพนักงานจัดของนะคะ ในแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เอาล่ะแบล็กกี้ช่วยกันยกลังเลยอ่าก็ยกลังนะคะ แล้วก็ไปจัดของในสต็อกนะคะ นี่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 เดี๋ยวกันนะ นี่แตงโมมันพร่องอยู่นะ อ้าวเด็กคนนั้นน่ะ รีบๆทำงานหน่อยสิ ได้เลยค่ะหัวหน้าโอ้ยหัวหน้าดูจังเลยไอเร็วแบล็กกี้แตงโมแตงโมอ่าแตงโมพร่องนะคะ เมื่อกี้นี้เติมแตงโมเรียบร้อยแล้วนะ ไปไปเอาของมาเพิ่มอีกนะคะ อ่าเฮ้ย <laughs> แตงโมทำไมมันพร่องเร็วจังเลย เมื่อกี้เพิ่งเติมไปนี่นะ อ้าว ตรงไหนอีกนะ นั่นไง นั่นไง องุ่นองุ่นอ่าเติมองุ่นนะคะ ลงไปในสต็อกแล้วนะ เรียบร้อย อ่า โอ้ย หนักจังเลย หนักจังเลย ว้าว แตงโมพร่องอีกแล้ว อุ้ย ใครๆก็ชอบกินแตงโมกันนะเนี่ย อ่า นั่นไงองุ่น อ่า เดี๋ยวเราเติมองุ่นก่อนนะคะ อ่า เต็มสต็อกแล้ว และต่อไปก็นี่เครื่องดื่มค่ะอ่าให้เก๊กฮวยจัดเลี้ยง <laughs> อ่า แล้วก็ชีสนะคะ ว้าว ยินดีด้วย คุณทำสำเร็จแล้ว โอ้ นี่ฉันผ่านการฝึกงานแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ดูสิ ดูสิ แอปเปิล แอปเปิลยังพร่องอยู่นะคะ อ่า เราเอาของไปเติมแอปเปิลกันค่ะ โอ้ย เหนื่อยจังเลยปวดเมื่อยไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องใช้น้ำมันมวยนวดตัวซะแล้ว อ่า แบกเราใกล้จะได้ไปกินหมูกระทะด้วยกันแล้วนะเนี่ยโอ้ได้เงินมาหนึ่งร้อยเก้าบาทไอ้คุ้มไหมเนี่ย แรงงานขั้นต่ำยังไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ลาออก อย่างนี้ต้องลาออก เฮ้ย ดิฉันขอลาออกค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะคะ ก่อนกลับบ้านเราก็มาช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ ซื้อของกินกัน อ่า กล้วยหอมสองใบนะ องุ่นสักสองพวงเนาะ อ่า เอาอะไรอีกดีนะเนี่ย อู้ชีสก็น่าสนใจนะแบล็กกี้ อ่า แบล็กกี้อยากกินขนมอะฮะ ได้สิ เอา Blox คลาสสิก <laughs> เหมือนเลนะ มันไม่ใช่เลนะคะพี่อ้อม เฮ้ย ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละแบล็กกี้ อ่า แล้วก็แตงโม โอ้ย เซลล์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ให้ซื้อ โอ้โหย อะไรกันเนี่ย ไม่ซื้อก็ได้ กลับบ้านดีกว่า ว้าวได้ของมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูในตู้เย็นกันดีกว่า เอ๊ะหิวแล้วว่ะแบล็กกี้จะกินอะไรดีนะ อ่ากินกล้วยหอมดีกว่านะคะ อ่ากล้วยหอมมาแล้วมาแววอ่า จะกินแล้วนะคะ อ้ายน่ากินจังเลย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ทำไมกินทั้งเปลือกแล้วเนี่ย โอ้ องุ่น ฮ่าไอ้เดี๋ยว <laughs> กินทั้งกิ่งทั้งก้านเข้าไปเลยนะเนี่ยโอ้มาลงเมล็ดนี่แบบ <laughs> กินเข้าไปด้วย ไอ้ กินจับเลี้ยงหน่อยก็ได้ โอ้ยโอ้โหสดชื่นจับเลี้ยง อ่ามีอะไรกินนะเนี่ย โอ้ถั่ว โอ้โหขอกินหน่อยสิโอ้โหค่อยยังชั่วยังเปิดกระป๋องล้วงกินได้ <laughs> โอ้ต่อไปมีอะไรอือหือขนมอบกรอบ อ๋อหอยน่ากินจังเลยขอชิมหน่อยนะ อืมยำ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 โอ้อร่อยจังเลยอ๋อหอยถุงเล็กนะเนี่ยกินแป๊บเดียวก็หมดแล้วอ่ะแบล็กกี้ เฮ้ยไม่คุ้มเลยนะเนี่ย ฮ่าปิดประตูบ้านก่อน แบล็กกี้เรามานั่งเล่นชิงช้ากันเถอะ โอ้ยเป็นชิงช้าสวรรค์ที่น่ารักเลยนะเนี่ยเฮ้ยเราก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันเนาะทำงานมาหนักเหนื่อยกันแล้วนะเนี่ย หารายได้พิเศษเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆนะเนี่ย โอ้ยต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะเนี่ยแบล็กกี้ นี่ก็เช้าแล้วนะเราลองมาทำอาชีพใหม่ดีกว่าสวัสดีค่ะมาสมัครงานนะคะอ้าวหนูมาสมัครงานเหรอ อาซี่มาตกปลาขายไหมล่ะ เอาเลยเลือกเอาเลยจะเอาเบ็ดคันไหน ขอบคุณนะคะ อ่าเราก็เอาเบ็ดคันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดไปตกปลากันนะคะ ไปะอ่าแต่แบล็กกี้เข้าไม่ได้นะแบล็กกี้รอพี่อ้อมข้างนอกนะเดี๋ยวแบล็กกี้จะมาขโมยปลากินนะ <laughs> อ่าลองตกปลาดูสิ อ่าจ๋อม ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจซะจริงทำไมปลามันไม่กินเหยื่อ เฮ้ยมาแล้วโอ้โห ปลานี้เป็นปลานีโม่มาเลยนะเนี่ยปลาการ์ตูน <laughs> ฮึบอ่าปลาติดเบ็ดแล้ว โอ้โหย ดูดิ ปลาน่ารักมากเลยนะเนี่ยหน้าตาแอบเบลมากเลย <laughs> เฮ้ยเรามาตกอีกด้านหนึ่งดีกว่า โอ้โห ว้าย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากินเบ็ดแล้ว ไอ้อย่าทำอะไรพวกเราเลยไว้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวฉันตกงานนะ ไอ้สงสารพวกเราเถอะ ย นี่ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห สีน้ำเงิน <laughs> ท่าทางจะเป็นปลาทะเลหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อ ได้แล้ว ยินดีด้วย คุณผ่านทักษะในการตกปลาแล้ว ไอ้ข้ายังชั่วหน่อย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราได้เงินเท่าไหร่ โอ้โหย <laughs> ร้อยแปดสิบเอ็ดบาท โอ้ย เยอะจริงๆเลย โห แบ็กกี้ วันนี้เราทำงานมากี่อาชีพแล้วเนี่ย หิวจังเลยเนี่ย กลับถึงบ้านนะคะ เรามาทำอาหารกินกันดีกว่าค่ะ เอ๊ะ ทำแฮมเบอร์เกอร์กินดีกว่านะ อ่า แฮมเบอร์เกอร์ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ นี่แน่ อ๋อ ขนมปัง โอ้โห ทำเป็นแอนิเมชันเลยนะเนี่ย <laughs> ทำจนไหลเบี้ยวเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วแฮมเบอร์เกอร์ของเรา อ่า แบล็กกี้ ไปนั่งกินกันเถอะ โอ้โห พี่อ้อมทำอาหารเก่งนะครับเนี่ย <laughs> พี่อ้อมก็เปิดคู่มือนี่แหละ <laughs> งำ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 อร่อยไหมแบล็กกี้ อร่อยจริงๆด้วยนะคะเนี่ย กินเยอะๆนะแบล็กกี้ วันนี้คงไม่ได้ไปกินหมูกระทะกันหรอก เพราะว่าไปไม่ไหวแล้ว เหนื่อย อ่า อิ่มแล้ว เราก็ไปอาบน้ำแปรงฟันกันเนาะ อ่า สบายจังเลย โอ้ย <laughs> อาบทั้งชุดนี้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็ไปสลัดสลัดเอาใช่ไหมแบล็กกี้ <laughs> วิ่งผ่านน้ำเอา <laughs> อ่า สดชื่นจังเลย เสร็จแล้วนะคะ กินอาหารเสร็จแล้วเนาะ เราก็ต้องมาแปรงฟันกัน ฟันจะได้ไม่ผุนะ อ่า แปรงก่อนนอนเนาะ ไป แบล็กกี้ เราไปนอนหลับพักผ่อนกันเถอะ โอ้ ง่วงแล้วอ่ะ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะเด็กๆ เอาละค่ะน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะ เตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย